อะไรคืออาวุธอันตรายของเขา ถ้าเขาเก่งกว่าเขาเหนือกว่าแสดงว่าเราต้องไงครับ เราต้องซ้อมหนักกว่าเดิม วันนี้ต่อให้เราเป็นคริสเตียนก็จริงครับเราเชื่อในพระเยซูจริงๆครับ นะครับเราถูกเรียกถูกเลือกก็จริงครับแต่เรายังอยู่ในโลกที่เป็นไงครับ ปกคลุม ภายใต้สิทธิอำนาจของมารอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเป็นไงครับต่อสู้ ในทุกๆวันครับเรายังคงต้องต่อสู้ ทำงานรับใช้พระเจ้างานใหญ่ๆสำคัญสำคัญท่านสังเกตไหมว่าเราสู้หนักมาก แต่ท่านต้องสู้ครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องสู้ครับไม่ใช่ว่าไม่สู้ไม่ใช่ว่ายอมแพ้ พระเจ้าบอกให้เราสู้สู้แล้วเราจะชนะสู้แล้วมันจะถอยหนีเราไป เอเมน นะครับ มันทำให้เราเจออุบัติเหตุก็ได้นะครับ มันทำให้ครอบครัวเราพังก็ได้นะครับทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวเราได้นะครับ มันทำให้ธุรกิจเราเจ๊งได้เลยนะครับ เป็นเล่นไปนะ มารมันไม่ธรรมดานะครับ มันน่ากลัวแต่เราไม่กลัว ถึงมันจะน่ากลัวแต่เราไม่กลัว ถ้าเรารู้ว่า เราสู้กับใครและใครสู้อยู่ด้วยกับเรา มารจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปเลย นะครับ